สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ ธีรธรการค้าครับ รู้สึกแวบเดียวที่เข้ามาครับ วันนี้รู้สึกว่าการจัดเรียงของน้ำครับ รู้สึกดี รู้สึกสะอาดเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างยิ่งครับวันนี้ เพิ่งเดินแวบเข้ามาก็ถือกล้องมาก็ โอ้โห รู้สึกแปลกตาไปเลยครับเนาะว่า วันนี้สะอาดสะอ้านเนาะ แล้วก็จัดเรียงได้อย่างสวยงามครับ นี่ฮะ มันต้องอย่างนี้ครับผมเนาะ ถึงจะน่าเลือกซื้อเลือกหากันครับ โอ้ นี่ฮะ วันนี้ครับ เมื่อกี้ได้ยินว่าวันนี้สินค้าของถูกดีมาส่งช่วงบ่ายครับเนาะ ทำให้เราจัดของช้าหรือว่าจัดเรียงสินค้าเสร็จเมื่อกี้นี้ครับเนาะ นี่แหละครับผม ถูกดีมีมาตรฐานครับ เพราะว่าถ้าสินค้ามาช้าถึงบ่ายถึงค่ำนี่ พนักงานของเราก็ต้องจัดของเรียงของเช็คของครับ ยิ่งถ้าเป็นของเข้าเยอะๆนี่ ทำให้ลำบากแน่นอนครับเนาะ นี่ครับ ฝากถึงผู้บริหารถูกดีหรือว่าหน่วยขนส่งของถูกดีครับเนาะ พยายามรักษาเวลาให้ได้ครับ เพราะว่าถ้าเข้าเช้านี่พนักงานเรามีโอกาสได้เช็คของเรียงสินค้าได้ครับ แล้วเก็บเข้าสต็อกได้ครับ แต่ถ้าเข้ามาบ่ายขึ้นไปนี่มีปัญหาแน่นอนครับ ไหนจะจัดของ ไหนจะขายของครับเนาะ มันก็ทำให้เราเสียเวลาแล้วก็เกะกะกันครับเนาะ จัดของด้วย ขายของด้วยครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนี้แหละครับ ได้ยินครับก็เลยถือกล้องออกมาเลยเมื่อกี้ นะฮะ คือเรื่องที่จะมาคุยวันนี้ เรื่องของถูกดีมีมาตรฐานครับ ที่มาส่งสินค้าช่วงบ่ายครับ ทำให้พวกเรา หรือว่าทำให้พนักงานของเรานี่เหนื่อยครับเนาะ เหนื่อยแน่นอนครับ เพราะว่าต้องรีบจัดของ ต้องรีบเช็คของ ต้องรีบเอาของเข้าสต็อกครับนะฮะ เพราะว่าเรื่องที่เหนื่อยจริงๆของถูกดีมีมาตรฐานก็คือเรื่องของการรับสินค้าครับ เพราะต้องรับทุกเม็ดทุกหน่วยทุกขั้นตอน ทุกชิ้นต้องเจอนะ ต้องเช็คให้เจอเนี่ย คือมาตรฐานของถูกดีมีมาตรฐานครับ สินค้ามาเท่าไหร่ต้องรู้ ยิงเข้าระบบให้หมดครับ นี่แหละครับ ถ้าใครคิดจะทำถูกดีมาตรฐานก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยครับ เรื่องของระบบระเบียบที่เขาให้มา พวกเราเป็นพาร์ทเนอร์ต้องทำตามระเบียบให้ได้ครับ เรื่องของการจัดเรียงสินค้า การทำความสะอาดชั้นวาง แล้วก็เรื่องของนะ การนับสินค้าให้ถี่ถ้วนครับ ก่อนที่จะเซ็นรับนะฮะ แล้วก็ต้องนำเข้าสต็อกครับ บางครั้งนี่สินค้ามาเป็นลังนี่ ยกเข้าไปหลังแอ่นเลยนะครับผม เมื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสินค้าของถูกดีเขาจะไม่ยกเข้าด้านในให้เรา เขาจะมาวางตรงนี้ครับ ที่เป็นขีดเส้นสีแดงนะครับ ลงจากรถมาก็วางเลยเนาะ วางตรงนี้เราเช็คสินค้าตรงนี้ หมายถึงก็จะมีสินค้าประเภทลัง ประเภทลัง แล้วก็ประเภทกล่อง กล่องสีเขียวครับเนาะ ของเล็กๆน้อยๆก็บรรจุในกล่องแล้วก็ซีลด้วย มีตัวซีลมาครับ เราถึงตัดแล้วก็เช็คไปครับเนาะ ประเภทลังก็พวกประเภทเบียร์ พวกประเภทอะไรหลายๆอย่างครับเนาะ นี่ฮะ แอลกอฮอล์ซะส่วนมากครับ น้ำหนักก็ไม่ใช่น้อยครับ เราต้องยกจากตรงนี้ฮะ ยกจากด้านหน้าครับ เข้าไปที่ห้องสต็อกครับ บางท่านในห้องสต็อกลึกนี่ หนาวเหมือนกันนะครับผมเนาะ กว่าจะเสร็จกว่าจะหมดเนาะ ยิ่งการขายของถูกดีมาตรฐานส่วนมากจะมีแต่ผู้หญิงครับ นะ มีแต่คุณผู้หญิงเขาทำกันเนาะ ตรงนี้พวกเราก็เลยมาเล่าเรื่องของการลงสินค้า แล้วก็สินค้าที่มาช้าครับ ส่งผลต่อพวกเรายังไงเนาะ เนี่ยเป็นคอนเทนต์หรือเป็น เรียกว่าความคิดเห็นจากพาร์ทเนอร์อย่างพวกเราครับเนาะ ว่าสำหรับธีรทรการค้าครับเนาะ ก็ขอเสนอความคิดเห็นนิดหนึ่งนะว่า ควรจัดสรรเวลาหรือว่าจัดตารางให้มาได้เช้าที่สุดครับ เพราะว่าการมาเช้าก็ทำให้เราได้เรียงสินค้าได้เร็วเนาะ จัดเรียงสินค้าได้ ไม่เกะกะช่วงที่เราจะขายของเนาะ นี่ฮะ แต่ก็ถือว่า บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของขนส่งครับ เรื่องรถขนส่ง อาจจะมีปัญหาเรื่องระบบขนส่งนี่แหละครับผม แต่ก็อยากให้เขาพัฒนาให้มาเร็วที่สุดเนาะ มาช่วงเช้าสัก 3 โมง 2 โมงเช้า บางครั้งก็เห็นมา 2 โมงเช้า 3 โมงเช้า ก็ถือว่ายังโอเคครับ ก็เริ่มลงของจัดของจนถึงบ่ายครับ เพราะว่าสินค้าถ้าร้านไหนขายดีๆเนี่ย โห มาแล้วเหนื่อยเลยครับ อาทิตย์หนึ่งมาสองครั้งครับ ต้องขายดี สมมติว่าถ้าเราขายได้วันละ 10,000 เนี่ย อาทิตย์หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 70,000 สินค้ามหาศาลนะครับ 70,000 บาทนี่ สินค้าเยอะมากครับ 70,000 บาทนี่ โดยเฉลี่ยก็ว่ามาครั้งละ 35,000 บาทครับ ถือว่าไม่น้อยครับ นี่ฮะ ก็เลยพอมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับเพื่อนๆ ที่อยากทำถูกดีมีมาตรฐาน ก็ต้องมีเข้าไปศึกษาเยอะๆ ครับ จะได้เรียนรู้กับช่อง YouTube ที่เขาทำมาก่อน เราถือว่าโชคดีที่ทำทีหลัง ที่ได้รู้เหตุผลข้อดีข้อเสียของการทำร้านเนาะ คนทำหลังก็มาดูดีกว่าครับเนาะ ดูช่อง YouTube ที่เขาทำ เขาแนะนำเนี่ยฮะ เป็นเรื่องจริงครับ สำหรับช่องของเราก็พูดเรื่องจริง ไม่อวยนะ พูดเรื่องจริง อันไหนดีก็ว่าดี อันไหนไม่ดีเราก็ตำหนิเลยแหละครับ พูดตรงไปตรงมาครับ ผมพูดตรงๆ เพราะว่าพวกวันนี้ถ้าเรื่องของสินค้ามาช้าก็ทำให้เราจัดของได้ช้าครับ โอ้ วันนี้ครับของชอบมาแล้วครับ ขนมครับ วันนี้วันพฤหัสครับ เจอเนี่ยลูกค้าประจำครับ เนี่ยลูกค้าประจำเรา หนูๆ ก็ตรงดิ่งไปที่ตู้ไอติมเลยครับเนาะฮะ รู้อีกครับว่าตู้ไอติมตรงไหนครับเนี่ย ลูกค้าพวกเราครับ คุณพ่อก็กินเบียร์เนาะ คุณหนูๆ ก็ซื้อไอติมกันเนาะครับ นี่ แล้วก็สินค้าตรงนี้ครับที่เป็นขนมปัง พรุ่งนี้น่าจะหมดเสียด้วยซ้ำครับ เพราะว่าตรงนี้พอลูกค้ารู้ว่าขนมปังมาวันนี้ ขนมปังแบบนี้เรามีเนี่ยฮะ ขนมปังแบบชั้นๆ อย่างเงี้ย ขนมปังอย่างเงี้ย สินค้าลูกค้าก็จะมาเอาประจำเนาะ ถือว่าขายดีมากครับผมเนาะ ลูกค้ารู้แล้วว่าของจะมาวันไหนวันไหน หรือว่ามีสินค้าก็อยากจะมาเลือกซื้อเลือกหา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ทุกๆ คลิป ก็เรื่องของน้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชเนี่ย ช่วงนี้ไม่ต้องห่วงครับ มีเต็มสต็อกครับนี่ฮะ ไม่มีขาดแน่นอนเนาะ น้ำมันพืชเรามีเต็ม ไม่ขาดแน่นอนครับเนาะ ก็วันนี้เวลาทุ่มครึ่งแล้วครับ ทุ่มครึ่งแล้วเนาะ
มีตีนไก่ด้วย
ทุ่มครึ่งก็เมื่อกี้ลูกค้าเราซื้อตีนใช่ไหม ตีนไก่ครับ อีกด้านนู้นเรามีร้านของสดอยู่ครับเนาะ มีไข่ มีตีนไก่เนาะ อยู่ฝั่งนู้นมีเนื้อ มีหมู อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกห้องหนึ่งพวกเราครับ จ๊ะเอ๋ นี่ฮะ หนูๆ ก็ซื้อไอศกรีมเนาะ เนี่ย วันนี้ก็มาเล่าเรื่องนี้แหละครับ เรื่องของสินค้ามาช้าครับ สินค้าจัดเรียงได้อย่างสวยงาม แต่สินค้ามาช้าครับ เนี่ยฮะ ทำให้พนักงานหน้าบูดหน้าเบี้ยวหมดครับเนาะ เนี่ย หน้าบูดหน้าเบี้ยววันนี้ ไม่คุยกับผัวแน่นอนครับวันนี้เนาะ น้องจิ๊บจิ๊บของเราก็รู้สึกว่าจะล้าครับ นี่ครับเนาะ สินค้าน่าจะเข้ามาเยอะครับ เพราะร้านพวกเราขายพอใช้ได้ครับ เราขายโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 10,000 บาทต่อวันเนาะ บวกลบครับผม ก็วันนี้ได้ วันหน้าอาจจะลบลงมาก็ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเราได้ประมาณ 10,000 บาทครับผม กับร้านพวกเราครับ ธีรธรการค้าครับเนาะ อ่ะ ทำแล้วก็ขอดูยอดนิดนึงครับ เหลืออีกครึ่งชั่วโมง แต่ว่าดูยอดก่อนก็ได้ครับ ว่ายอดของเราได้ประมาณสักเท่าไหร่กันเนาะ อ่ะ เพื่อจะได้อัปเดตให้เพื่อนๆ ได้ชมกัน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ นี่ฮะ ชื่อน้องอะไร ชื่อน้องอะไร
น้องโค้ด
ฮะ
น้องโค้ด
น้องโค้ด โอ้ ภาษาเขมรหรือภาษาส่วยของน้องโค้ด หรือภาษาไทย
ภาษาฝรั่ง
น้องโค้ด
โค้ชฟุตบอล
อ๋อ น้องโค้ชฟุตบอล ใครจะไปรู้โค้ดอะไรแล้ว โอ้ บาร์โค้ดก็ได้เนาะ นี่ฮะ ลูกค้าของเราครับ เด็กๆ นี่อยากมาถูกดีมีมาตรฐานครับ เพราะขนมเยอะนะ ไอติมก็เยอะนะ สาวๆ ก็อยากมาเพราะครีมเยอะเนาะ คุณแม่ก็อยากมาเพราะว่าสินค้าราคาถูก สินค้าที่ราคาถูก สินค้ามีลดมีแถมครับ 1 ต่อ 1 ก็มีเนาะ คุณพ่อบ้านก็อยากเข้ามาเพราะว่าตรงนี้ครับ แอลกอฮอล์ราคาถูกครับ เบียร์ลีโอ เบียร์ช้าง ราคาถูกครับ บางท่านก็บอกว่าส่วนมากร้านในชุมชนบ้านนอกพวกเราก็จะไม่มีเรื่องของสุราเนาะ กล่าวได้ครับ รีเจนซี่อะไรฮะ สุราราคาแพง ส่วนมากชุมชนพวกเราก็ไม่ค่อยเอานำมาขาย แต่ที่ถูกดีมีมาตรฐานมีครบครันครับเนาะ โซดาราคาถูก เหล้าก็มีทุกยี่ห้อครับ อ่ะ พูดเยอะแล้ว อัปเดตสักหน่อยครับ วันนี้ได้กี่พัน
7,700
โอ้โห วันนี้ครับ ยอดตกอีกแล้วครับ 7,700 ดูเมื่อวานเด้ เมื่อวานครับ อัปเดตยอดคืนเมื่อวานเนาะ
เมื่อวานตรงไหน อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมต้องไม่รู้ ทำไมต่อไปต้องรู้ เรื่องแค่นี้เอง เรื่องง่ายๆ เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องยากเนาะ เมื่อวานวันที่อะไร
อ่ะ นี่ 10,000
เมื่อวานครับ หรือว่าวันที่ เมื่อวานวันพุธครับ 10,000 กับ 176 บาทครับ แต่วันนี้ได้ 7,700 ครับ แต่ยอดยังไม่ปิดนะครับ เพราะว่าเหลืออีกเล็กน้อยครับ เวลาพอได้ทำการอีกเล็กน้อยครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ครับ ติดตามพวกเราครับ ธีรธรการค้าครับผม สวัสดีครับ